สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ก้าวไกลกระแสมาแรง พิธาห้างแตก หัวคะแนนธรรมชาติล้นเซ็นทรัลพระราม 2 3 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเย็นวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมนายพิจารณ์ชวพัฒนพงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 2 ช่วยหาเสียงให้กับนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 27 วงเล็บบางขุนเทียน บางบอน ทันทีที่เดินทางไปถึง มีแฟนคลับพรรคก้าวไกลรอให้กำลังใจคุณพิธาจำนวนมาก ยิ่งเดินเข้าไปในห้างจำนวนผู้สนับสนุนยิ่งเพิ่มมากขึ้นจนล้นห้างทำให้พิธาและทีมงานต้องเดินออกนอกห้างมาจัดปราศัยริมถนนมีประชาชนรอฟังล้นหลามแม้กระทั่งบนสะพานลอย คุณพิธากล่าวว่ารู้สึกตื้นตันที่มีประชาชนออกมาต้อนรับมากขนาดนี้นับตั้งแต่ปรากฏการณ์3ย่านมิตรทาวน์ต่อเนื่องไปที่ภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายมาจนถึงวันนี้ ทำให้เห็นพลังของหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลวันนี้ตนมาที่นี่เพื่อขอการสนับสนุนจากประชาชน 14 พฤษภาคมนี้ขอให้กาก้าวไกลทั้งสองใบเพื่อส่งนายณัฐชาเบอร์ 1ซึ่งเป็นผู้แทนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วตลอด 4 ปีว่างานพื้นที่ดีงานสภาเด่นพร้อมรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกลับเข้าสภาอีกครั้ง รวมถึงขอการสนับสนุนให้นาย ชัยยามพวาม มั่นเพียรจิตผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 26 เขตจอมทองและเขตบางขุนเทียน เบอร์ 11 นางสาวรัชนกศรีนอกผู้สมัครสสเขต 28 เขตจอมทองเขตหนองแขมและเขตบางบอน เบอร์ 4 และนายณัฐพงษ์สุขโนธรรม ผู้สมัครสสสมุทรสาครเขต 1 เบอร์ 9 ได้เข้าสภาโดยไม่ต้องกังวลว่าคะแนนจะตกน้ำหรือไม่เพราะถ้าเลือกก้าวไกลเยอะๆเลือกให้ถล่มทลายก้าวไกลจะได้เข้ามาเป็นที่หนึ่งอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดชัยวุฒิเหน็บตะวันแบมป่วนเวทีพลังประชารัฐธนาธรชงออกกฎหมายนิรโทษกรรมผู้ต้องหามาตรา 112 เมื่อเวลา 12:30 น.ที่รอยัลพารากอนฮอลล์มติชน X เดลี่นิวส์ จัดเวทีดีเบตสงคราม9พรรค The Last War ด้วยยกทัพพรรคการเมืองชั้นนำครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งขุนพลเลือดใหม่หรือยางบรัด ขุนศึกตัวตึงตัวเก๋าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชันนโยบายเพื่อนับถอยหลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาเข้าสู่รอบที่ 2 เวทีขุนศึกประจันบานโดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 พรรคการเมือง กลุ่ม 4 ประกอบด้วย ธนาธร ประธานคณะก้าวหน้า และผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และนายพุทธิพงษ์ปุณกัน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทย โดยคำถามแรกถามว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางการเคลื่อนไหวของนักเคลื่อนไหวอย่างแบมตะวัน โดยนายชัยวุฒิกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐไม่มีนโยบายแก้หรือยกเลิก 112 ข้อเท็จจริงบางอย่างนั้นมีการเคลื่อนไหวที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องดำเนินการตามนโยบายกฎหมาย ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่น้องๆอาจจะถูกยุยงปลุกปั่นได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนตนเคยถามหลายคนที่เคลื่อนไหวว่าเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ไม่ได้มีใครตอบได้แต่ที่มีปัญหาเพราะมีกระบวนการทางการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย บางทีก็เห็นไปขึ้นเวทีปราศัยของพรรคก้าวไกลทั้งคู่มาป่วนเวทีพลังประชารัฐด้วย ป่วนเสร็จก็ไปช่วยพรรคก้าวไกลหาเสียงผมน่ะไม่อยากเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองแต่เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมกระบวนการตามกฎหมายถ้าประชาชนเลือกท่านก็ไปแก้กฎหมายตามนโยบายของท่านซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องของหลังการเลือกตั้งนายชัยวุฒิกล่าว คุณธนาธรกล่าวว่าสิ่งที่คนหนุ่มสาวกำลังพูดอยู่ทุกวันนี้คือความจริงที่น่ากระอักกระอ่วน สิทธิเสรีภาพคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตยดังนั้น เราต้องประกันสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนว่าคนที่คิดต่างพูดต่างเห็นต่างไม่มีใครสมควรติดคุกในประเทศนี้ เราต้องเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ออกมาแสดงความเห็น เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถชนะใจคนด้วยกระบวนการปกติได้จึงเอาสถาบันเพิ่มคะแนนให้กับตนเอง ท่าทีของคนหนุ่มสาวอาจจะทำให้ท่านขัดใจรุนแรงไปบ้าง แต่ลองให้โอกาสเขาดูมันเป็นความจริงที่กระอักกระอ่วนแต่ถ้าเรานั้น ไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาซุกไว้ใต้พรมคนรุ่นใหม่ ต่อไปนั้นต้องเผชิญหน้าฉะนั้นเราจึงต้องเผชิญหน้ากับคนรุ่นใหม่ผ่านกลไกทางสภาความคืบหน้านักร้องโดนแล้วศาลอาญารับฟ้องคดีศรีสุวรรณหมิ่นกล่าวหาเสรีพิสุทธิ์ 2 พฤษภาคม 2566 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเปิดเผยว่าวันนี้ศาลอาญามีคำสั่ง ประทับรับฟ้องคดีหมายเลขดำที่อ. 2193/2566 2564 ที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยื่นฟ้องสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนายศรีสุวรรณจันยาเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 โดยศาลให้เหตุผลไว้ว่าพิเคราะห์พยานหลักฐานที่โจทก์นำมาสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องแล้วเห็นว่าโจทก์มีพลตำรวจโทจุติธรรมโนวานิชผู้รับมอบอำนาจโจทก์และมีนางธิติมาบุญประเสริฐเป็นพยานเบิกความประกอบเอกสารข้อเท็จจริงฟังได้ว่าเมื่อระหว่าง 3-5 สิงหาคม 64 เวลากลางวันจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยและจำเลยในฐานะส่วนตัวและในฐานะคณะกรรมการและเลขาธิการของจำเลยที่ 1 ร่วมกันให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหลายสำนักไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์หลังจากจำเลยทั้งสองให้สัมภาษณ์จำเลยทั้งสองได้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติให้ไต่สวนโจทก์ด้วยกล่าวหาโจทก์กระทำการ ทิ้งหินดินล่วงล้ำลำน้ำแควน้อยเกินกว่าแนวเขตที่ดินของตนเองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าตามมาตรา 119 แห่งพรบเดินเรือในน่านน้ำไทย พ.ศ. 2456 พร้อมกับการมีการปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนหย่อมและทำทางเท้าปูด้วยแผ่นหิน อันเป็นการปลูกสร้างสิ่งอื่นใดล่วงล้ำเข้าไปในน้ำซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดินตั้งแต่ปี 2551 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันอันเข้าข่ายลักษณะฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งโจทก์มีเอกสารนำสืบแสดงว่าได้ขออนุญาตและได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าภาคที่ 3 สาขากาญจนบุรีให้ทำการทิ้งหินถมดินในแม่น้ำแควน้อยหน้าโฉนดที่ดินของโจทก์ตั้งแต่ 26 กุมภาพันธ์ 2544 ในขณะที่โจทก์ยังรับราชการอยู่ ซึ่งการทิ้งหินถมดินดังกล่าวโจทก์ได้ดำเนินการตามเงื่อนไขทุกประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการตรวจสอบของกรมเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 สาขากาญจนบุรี ทั้งก่อนเริ่มดำเนินการระหว่างการดำเนินการและเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นโจทก์เพิ่งจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเมื่อ 24 มีนาคม 2562 ภายหลังจากที่โจทก์นั้นทิ้งหินถมดินเสร็จสิ้นไปแล้วถึง 20 ปี ทั้งนี้โจทก์ได้โอนที่ดินโฉนดเลขที่ 7783 และโฉนดที่ดินเลขที่ 6888 อันเป็นที่ดินพิพาทตามที่จำเลยทั้งสองกล่าวอ้างแก่บุตรชายและบุตรสาวคือ นายทัศพล เตมียเวท นางสาวศศิภาพิมพ์ เตมียเวท และนางสาวทัศนาวัน เตมียเวทตั้งแต่ปี 57 อันเป็นช่วงเวลาก่อนที่โจทก์จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จำเลยให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโจทก์โดยมิได้ตรวจสอบความถูกต้องทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลยจึงมีมูลความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และ 328 ให้ประทับฟ้องไว้พิจารณา นัดสอบคำให้การและตรวจพยานหลักฐาน 24 กรกฎาคม 2566 เวลา 13:30 น.